ครับ สวัสดีครับ หนูง่วงนอน หนูง่วงนอนนะคะ ไม่กล้านอน ง่วงนอนเหรอ เวลาให้นอนไม่นอน มากวนคนอื่นเขา แต่หนูอยากเล่นด้วย หนูอยากเล่นด้วยเฉยๆ ถ่ายอะไรอ่ะ หนูนอน หนูนอนเหรอ นอนทำไม นอนทำไมล่ะ ใช่ หนูอยากนอนบ้าง หนูนอนบ้าง อย่ากวนหนู นอนจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ หนูนอน อย่ากวนหนูได้ไหม แอบถ่ายตอนหนูนอนด้วย นอนนะ ลุกขึ้นมาเล่นหน่อยกันเร็ว ลุกขึ้นมาเล่นก่อนเร็ว หนูนอนชอบกวนหนู แต่เวลาพ่อนอนทำไมกวนพ่อจังเลย ไม่ได้กวน แค่อยากเล่นเฉยๆ ไม่อยากเล่น ทีหลังอย่ามากวนกันนะ ไม่ดี จ้า หนูจะจำเอาไว้ แต่ตอนนี้หนูนอนแล้วนะ หนูนอน นอนแล้วนะ อ่ะ ลุกขึ้นมาเล่นกันแล้ว ลุกขึ้นมาเล่นก่อนเร็ว เฮ้ย ลุกขึ้นมาเล่นแล้ว อยากเล่นแล้ว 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 ลุกขึ้นมาเล่นแล้ว ลุกขึ้นมาเล่นกันแล้ว อยากเล่นด้วยแล้ว ง่วงนอน คิดถึงหนูกดติดตามด้วยนะ กดติดตามช่องด้วยนะ ช่องบันเทิง channel ช่องบันเทิง channel นะ กดติดตามด้วย กดติดตามด้วยนะ บอกท่านผู้ชมหน่อยว่ากดติดตามจะนอนแล้ว กดติดตามด้วยนะ กดติดตามหนูด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นอนก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย